งั้นนะฮะทีนี้เนี่ยคนที่ออกมาตอบโต้ทันควันเลยก็คือ พี่แรมโบ้ฮะนายเสกสกลอัตถาวงศ์ครับก็บอกว่าการมีมาตราหรือว่ากฎหมายม.112 เนี่ยคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศก็ให้การยอมรับ ซึ่งหากไม่อยากถูกลงโทษก็ไม่ควรที่จะทำผิดกฎหมายไม่ว่าจะมาตราใดก็ตามอันนี้น่าจะ make sense ใช่ไหมฮะ
อืม
นายเสกสกลก็มองว่าที่นายปิยบุตรเนี่ยออกมาเคลื่อนไหว เรื่องมาตรา 112 เนี่ยมีเจตนาไม่ดีที่จะกระทำการใดเกี่ยวกับสถาบันหรือไม่เพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็มีพฤติกรรมวิพากษ์วิจารณ์สถาบันไม่หยุดแต่คงกลัวจะถูกดำเนินคดีจึงมีความพยายามที่จะแก้กฎหมายดังกล่าวโดนไปแล้วไง
ค่ะ
หนึ่งหมายนะฮะ
อืม
นายเสกสกลบอกอีกว่าตนเองเนี่ยไม่เข้าใจว่าสถาบันเนี่ยไปทำอะไรให้นายปิยบุตรและพรรคพวกสามกีบจึงออกมาเคลื่อนไหวจาบจ้วงก้าวล่วงสถาบันไม่หยุดซึ่งการออกมาเคลื่อนไหวของนายปิยบุตรนั้นยังสร้างความไม่พอใจให้กับคนส่วนใหญ่ของประเทศอีกด้วยรับฟังเสียงส่วนใหญ่ของประเทศด้วยกฎหมายก็อยู่ดีๆหากใครไม่ทำผิดกฎหมายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นายปิยบุตรเนี่ยถ้าไม่สามารถที่จะยอมรับกฎหมายไทยได้ก็ขอให้นายปิยบุตรออกจากประเทศนี้ไปจะง่ายกว่า
ค่ะ
หรือพาบรรดาลูกสมุนสามกีบเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยเอาออกไปด้วยหากไม่รักชาติรักสถาบันแน่จริงก็ออกไปให้พ้นพ้นประเทศไป อย่าหน้าไม่อายมาอาศัยประเทศนี้อยู่เลยหนักแผ่นดินเปล่าๆในสมองเนี่ยวันๆคงคิดเรื่องอื่นไม่เป็นแน่คนไทยที่จงรักภักดีและปกป้องสถาบันฝากมาบอกนายปิยบุตรและพวกว่าอย่าให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ของประเทศต้องลุกฮือออกมาขับไล่จนถูกกระทืบจมธรณีทุกวันนี้ก็ช่วยกันคั่วพริกคั่วเกลือสาปแช่งคนเนรคุณต่อราชวงศ์และคนอกตัญญูต่อแผ่นดินทุกวันอยู่แล้ว
หลายคนไม่เข้าใจจริงๆนะคะว่านายปิยบุตรเนี่ยมีปัญหาอะไรกับมาตรา 112 นะคะก็อย่างที่เทคบอกว่าโดนหมายเรียกไปแล้วก่อนหน้านี้
ก็ ใช่ ก็ทั้งที่โดนไปแล้วแล้วณวันที่เขาโดนนะแล้วเขาไปพบตำรวจเขาก็ยังพูดอยู่ชัดเจนนะว่าก็ยังไงก็ไม่หยุดยังไงก็จะเคลื่อนไหวและมั่นใจว่าการเคลื่อนไหวในมาตรา
ค่ะ
112 ของเขาที่ว่าเนี่ยเขาบอกว่านี่ต่างหากจะทำให้ สถาบันเนี่ยอยู่ต่อได้และดีขึ้น เขามั่นใจอย่างนั้นน่ะแต่มันก็สวนทางกับสิ่งที่ เขาทำหรือว่าบรรดาแฟนๆนะแฟนคลับเขาที่มีการเคลื่อนไหวกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ เจ็บแสบเหมือนกันนะแต่ละคำเนี่ยนะคะที่พี่แรมโบ้ฟาดไปเนี่ยนะไม่รู้ว่าจะสะทกสะท้านหรือเปล่าจะระคายผิวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะมาดูอีกหนึ่งคนรุ่น
ใช่